ฮะลูกทำอะไรลงไป
เฮ้เฮ้เฮ้หวัดดีพ่อ
เออ
พ่ออย่าหนีผมไป
เฮ้อ ลูก เฮ้ยฉันจะหาที่ซ่อน เออโอ้ยลูกจะไม่ตามมานะ
เฮ้เฮ้อย่าคิดว่าผมจะหาไม่เจอผมจะใช้เวทมนต์ไปหา ไปหาศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็นเจ็ดซะ
เออวิ่ง
มานี่เลยพ่อพ่อจะหนีไปไหนฮะ
อย่า เฮ้ยดีนะฉันมี skill
นี่แน่
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ไม่นะ
อย่าคิดว่าจะรอด
เฮ้ยไปแล้ว เออฉันต้องวิ่งหนี โอ้
นี่
เออไม่อย่าเออ ไปแล้วฉันจะ teleport ไหม
จะ teleport มางั้นเหรอไม่มีทาง